สวัสดีครับ Trusty Auto Trade โคราชนะครับ วันนี้พามาดูรถ เจ็ด ที่นั่งนะครับ คุณภาพคับจอนะฮะ ราคาสุดพิเศษนะครับผม กับ Captiva นะครับ สองจุดศูนย์ แอล ที Diesel ปี สองพันแปด นะครับ ตัวนี้สุดพิเศษเลยนะครับ เป็นตัวขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ ขับเคลื่อนด้วยระบบเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองจุดศูนย์ ลิตรนะฮะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะครับ ขับสบายๆนะฮะ ด้านหลังก็จะมีนี่เลยครับ เซ็นเซอร์ถอย สี่ จุดนะครับ ด้านท้ายก็จะเป็นท่อคู่นะฮะ รุ่นนี้เป็นท่อคู่นะฮะ ตัวรถสีเทาดำนะครับ สวยๆเลยนะฮะ ปี สองพันแปด คันนี้เป็นรถเจ้าของเดียวเลยนะครับผม เป็นรถบ้านแท้ๆเจ้าของเดียวนะครับ มาพร้อมกับราคาสุดพิเศษครับผม สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผม ฟรีดาวน์ครับ ผ่อนเพียง ห้าพันห้าร้อย บาท เจ็ดสิบสอง งวดนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูด้านในกันนิดนึงนะครับผม ด้านในนี้ตกแต่งไปด้วยสีดำนะครับ สวยๆเลยนะฮะ คอนโซลแผงประตูนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส นะฮะ ถุงลมนิรภัยคู่หน้า พิเศษเลย ตัวนี้มี Cruise Control นะครับ Cruise Control ระบบล็อกความเร็วนะครับ สุดพิเศษไปกว่านั้นนะครับ เบาะคนขับจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ รุ่นนี้เบาะปรับไฟฟ้านะฮะ ปรับสบายๆเลยครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังกันนิดนึง เบาะแถวสองก็กว้างๆเลยนะครับ นั่งแบบเหยียดขาได้สบายเลยครับ ไม่ติดหัวเข่านะฮะ เป็นรถ เอส ยู วี ที่แบบขนาดกำลังดีนะครับ ผมว่ารุ่นนี้นะฮะ อยู่ในเมืองก็ใช้ดีนะครับ หาที่จอดก็ง่ายนะฮะ ไม่ใหญ่เทอะทะนะครับ ด้านหลังก็จะมีแอร์หลังด้วยนะครับ คนนั่งหลังไม่ร้อนนะครับนี่ แอร์หลังนะฮะ แล้วก็นี่เลยเบาะหลังนะครับ ปึ๊บ นี่เบาะหลังนะครับ ถ้าไม่ใช้งานนะครับ ก็พับไว้วางสัมภาระได้นะครับ สะดวกสบายมากๆเลยครับ รุ่นนี้นะฮะ มาพร้อมกับราคาสุดพิเศษนะครับ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ฟรีดาวน์ไปเลยนะครับผ่อนเพียง ห้าพันห้าร้อย บาท เจ็ดสิบสอง งวดนะฮะ เดี๋ยวพาฟังเสียงเครื่องนิดนึง อ่า สตาร์ทชึ่งเดียวติดเสียงเครื่องนิ่มมากนะครับ อย่างที่บอกว่ารถสภาพดีมากๆนะครับ คันนี้เจ้าของเดียวนะครับ รถเจ้าของเดียว รถบ้านแท้ๆเลยนะครับผม ด้านหน้าก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะฮะ เดี๋ยวพาเปิดกระโปรงดูเครื่องนิดนึง จะมีค้ำโช้คมาให้ด้วยนะครับค้ำโช้คที่เป็นแบบนี้ฮะ ค้ำโช้คฝากระโปรงเปิดปุ๊บสบายเลยนะฮะ เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ วี ดี ซี ไอ วี ซี ดี ไอ นะครับ สิบหก วาล์วนะฮะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส ทุกอย่างมาแบบครบๆเลยนะครับ รุ่นนี้นะฮะ คานหน้าสวยใสไร้รอยนะครับ รุ่นนี้น็อตไม่ขยับสักตัวเดียวนะครับ รถไม่มีอุบัติเหตุนะครับ พิเศษกันเลยนะครับผม รับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปีเต็มนะครับ รับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปีเต็มนะครับ กับ Captiva สองจุดศูนย์ แอล ที Diesel นะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อ ปี สองพันแปด สีเทาดำคันนี้นะครับผม ราคาสุดพิเศษกันไปเลยครับ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผม ฟรีดาวครับ ฟรีดาว ผ่อนเพียง ห้าพันห้าร้อย บาท เจ็ดสิบสอง งวดนะครับ รับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปีนะครับผม ใครที่สนใจก็มาเลยครับ ติดต่อมาได้เลย ศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดสองเก้า ห้าสี่ห้าสี่ นะครับ ศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดสองเก้า ห้าสี่ห้าสี่ นะครับ Trusty Auto Trade โคราช ร้านเปิดทุกวันนะครับผม หาไม่ยากนะฮะ location เนี่ย เดี๋ยวแท็กไว้ให้ในโพสต์เลยนะครับผม ต่างจังหวัดมีบริการเซ็นถึงบ้านเลยนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับผม ยังไง Trusty Auto Trade โคราชฝาก Captiva ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ